โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็สวัสดีวันนี้เราก็จะมาทำการเอาหมัดแวมไพร์ไปลงดันพระกันนะทุกคน หมัดแวมไพร์ไปลงดันพระนะทุกคน มาดูที่ว่าหมัดแวมไพร์ของเราเนี่ยจะสามารถลงดันพระตื่นได้ไหมนะทุกคน อ่าจะจะแบบว่าปกติเราใช้แค่ดาบไง แต่วันนี้เราจะลองเอาหมัดแวมไพร์แบบที่ระยะตีมันค่อนข้างที่จะไกลนะทุกคน มาลองลงดันพระดูนะ ว่ามันจะลงดันได้ไหมนะทุกคน โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะทุกคน แล้วเราไปซื้อชิปกันเลยดีกว่า
Okay.
ก็ตัดมาที่อันนี้นะทุกคน เราก็วาร์ปมานะ เราทำการไปซื้อชิปนะ ไอเทมของเราที่เราจะใช้ก็จะเป็นไอเทมหมวกนะ เพราะว่ามันบวกพลังหมัดนะทุกคน หมวกอันนี้นะ นะทุกคน นี่นะเป็นหมวกนี้นะทุกคน มันเป็นการปรับพลังหมัดของเรานะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อชิปกันเลย ตอนนี้ผมซื้อ ผมทำการลงดันไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการเอาผลมาแลกนะ เอาผลกากากนะทุกคน ผลกากากมาแลกนะทุกคน โอเค ผมจะเอาผลสโมกมาแลกนะทุกคน แล้วก็ทำการเลื่อนไปหาผลพระนะ แล้วทำการซื้อชิปมาลงดันนะทุกคน โอเค เราก็ได้ชิปมาแล้วนะ เป็นชิปของเรานะเราทำการลงดันกันเลยนะทุกคน โอเคครับ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็โหลดแมปมาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าหมัดแวมไพร์กับเผ่ากูลของเราเนี่ย อะไรจะดูดเลือดแรงกว่ากันนะทุกคน จะได้แปลงเป็นเผ่าวิสีหรือเปล่านะ หรือว่าอาจจะไม่ได้ใช้เผ่าเลยก็ได้นะ เพราะว่าเราดูดเลือดโหดอยู่แล้วนะ มาดูนะทุกคนนะครับ ตีโคตรไกลเลยนะ หมัดแวมไพร์ของเรานะครับ ระยะตีอย่างไกลนะ พอๆกับดาบเลยนะทุกคน เผลอๆไกลกว่าดาบอีกนะ นะครับ เป็นหมัดที่ค่อนข้างที่จะขี้โกงนะทุกคน แล้วก็สมแล้วที่มันทำยากนะ ถ้าเกิดว่าแบบผู้เล่นคนเดียวแบบไม่มีเพื่อนเนี่ย แทบจะไม่มีโอกาสที่จะได้มันมาเลยนะทุกคน ต้องแบบว่าอาศัยดวงนะครับ แบบไปจอยกับคนอื่นเนี่ย ออกล่าอีเวนต์ทะเลนะทุกคน ค่อนข้างที่ยากนะ หมัดนี้ต้องมีเพื่อนจริงๆนะครับ คนที่ไม่มีเพื่อนนี่โอกาสน้อยมากนะครับ ที่จะได้หมัดนี้มานะทุกคน โอเค ทำการฟาร์มไป โอ้ทุกคนแป๊บเดียวเอง เสร็จแล้วนะ เราจะไม่ใช้ดาบเลยนะทุกคน โอ้กดผิด เราจะไม่ใช้ดาบเลยนะ เราจะใช้แค่หมัดนะทุกคน เราลองดูว่าหมัดแวมไพร์ของเราเนี่ย จะไหวหรือเปล่านะ ตีกันตีค่อนข้างไวนะทุกคน ดูครับ ตีค่อนข้างไวเลยครับ ไม่ค่อนข้างไวหรอก ไวมากเลยนะทุกคน ตีไวมากเลย ด่านหนึ่งกับด่านสองนี่เราก็ต้องรีบเคลียร์นะทุกคน เพื่อเราจะได้ไปแบบด่านสุดท้ายเราค่อนข้างที่จะเสียเวลานะกับบอส เรารีบรีบทำเวลานะทุกคน ด่านหนึ่งด่านสองครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ ตามไปเรื่อยๆนะคน ไม่มีใครเอาเราลงอยู่แล้วไง ตอนเนี้ยเรามันตึงด้วยไง เออ เรามันโหดด้วยไง จะมีใครไหว ไม่มี ดูครับ ดูครับ ดู ตึงๆ โหดๆ ไม่มีใครไหว นะครับ ไอ้นี่มันติดหินตลอดเลยนะ มึงเดินไม่เคยพ้นหินสักทีเลยนะ เออ มันซื่อบื้อเปล่าวะ โอเคทุกคน ผ่านด่านสองมาแล้ว ไปด่านสามกันเลยอย่างรวดเร็ว มาครับ ตอนตอนนี้มาถึงด่านสามแล้วทุกคน แบบทำเวลาดีมากนะ ตอนนี้สิบนาทีนะ เราก็ไม่รอช้าครับ ตีไปเรื่อยๆนะทุกคน เอามันแบบให้ยับอะ เอามันให้ยับอะ เออ เราไปตบ ตบลูกพี่มันต่อนะ เออ เรารอดูลูกพี่เองอะโดน อืม เป็นไง เป็นไงทุกคน ตอนนี้เผ่า วี สี่ เราก็แบบแปลงร่างได้นะ แต่ไม่แปลงไง เออ หมัดก็พอแล้ว แปลงทำไมครับ ดูครับ ใครจะเอาลง ใครมันจะมาเอาเราลง ดูครับ ดูตีโคตรไกลนะทุกคน ไอตัวนั้นเข้าไม่ถึงเลยนะ ขนาด ขนาดดาบยังไม่ตีไกลเท่านี้นะทุกคน ดูครับ ตีอย่างไกล โอ้โห ทิ้งระยะโคตรไกลนะทุกคน อีโกมาก ผมแล้วที่ทำยาก น้ำหมัดแบบที่จะอัปเดตมารอบหน้านี่จะทำยากขนาดไหน ผมก็รอลุ้นอยู่นะทุกคน ขนาดหมัดนี้ยังยากขนาดนี้นะ ผมว่า โอ้โห เข้าไม่ถึงเรา เข้าไม่ถึงเราแบบนี้ก็ดูดเลือดโชว์ไปหนึ่งที นี่ไง skill สามเรานี่จะทำแบบทำการเป็นลูกบอลนะ แล้วก็แบบกระจายออกไปนะทุกคน แล้วก็ทำ damage นะ ถึงจะ ถึงจะแบบ skill ไม่โดนนะ skill สาม แต่ถ้าลูกบอลมันแตกอะ มันก็พุ่งไปหาศัตรูนะ ทุกคน มันล็อกเป้าไง เออ skill สามเรามันล็อกเป้า เราแบบ bug ไว้ไง เราทำ bug ไว้ไง มันล็อกเป้าไง อืม ทุกคนเรียบร้อยแล้ว ด่านสามชิวๆ เฮ้ย เฮียกลับ เว้ย ไอ้บ้าเอ้ย ผิดทาง โห เสียเวลาไหมเนี่ย มันเสียเวลาหรือเปล่า มันเสียเวลานะ เออ ผิดทางเสย อือหือเสียชื่อเราหมด หลงทางที่ได้ เราไม่ได้เล่นโซโล่นะ นะครับ เราต้องรีบทำเวลาเลยครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราทำการแบบว่า โผล่ไปหนึ่งทีนะ แบบว่าการหลงทางมันเป็นไงนะทุกคน โอ้พุ่งไปยังหล่อนะ ผิดทาง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน แต่เราทิ้งระยะไงทุกคน ดูทุกคนทิ้งระยะ ครับ โอ้โห ใครมันจะมาเอาเราลง ดูครับ ไอตัวนั้นเข้าไม่ถึงเราเลยนะ เก็บมันไปก่อนตัวแรก โอเค ตัวนี้มานะคน ไอตัวนี้ก็เข้าไม่ถึงเราอยู่แล้ว ดูครับ สวนไป นะครับ ไอพระตัวน้อยไอเนนอะ จะไปสู้พระใหญ่ได้ไง นั่นมันเนน เรานี่ หลวงพี่ เดี๋ยวเราจะไปตีกับเจ้าอาวาสต่อ <laughs> เราไปตีเจ้าอาวาสนะทุกคน เพราะว่าเขามา แบบบิณฑบาตทับที่เราไง เออ คนละเรื่องนะ เออ คนละเรื่องเลยทุกคน <laughs> คนละเรื่องครับ โอ้โห ไม่ใช่นะ โอ้ย มันมาไม่ตายเลยวะ ไม่ได้นะ แบบนี้เราก็ต้องแบบ เอามันมาแล้วกองรวมกันแล้วก็ตีห่างๆ เฮ้ย เราค่อนข้างจะเสียเวลากระดาษนี้มากเลยทุกคน ไอ้พวกนี้ มันมาหลายตัวนะ มาหลายตัวแล้วไง ดูครับ มาหลายตัวแล้วไงดู เราก็ตีมันไปเรื่อยๆ วนไป ปั๊บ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  เปิดเตา เปิดเตา เปิดเตาตี เปิดเตาตี ตอนนี้มันมีอยู่สามตัวนะทุกคน โอ้ย ติด ติด ติดต้นไม้ เนนมันไม่ยอมให้เราไป หวดเจ้าวาดเขาวะ ปกป้องเหรอ นี่ไง นี่ไง มันใกล้จะตายแล้ว เออ เลือดเราก็ไม่ลดอ่ะ ถ้าลด ถ้าเลือดเราลดเราก็ดูดเลือดนะทุกคน เออ แต่ด่านนี้ผมว่าน่าจะชิวๆอยู่แล้วไง มันสู้เราไม่ได้อยู่แล้วไง เราชนะใสๆนะทุกคน แต่อยู่ที่ว่าตรงนี้เราจะได้เท่าไหร่นะ นี่เอาลูกบอลไปกิน มันก็แตกปุ๊บ ไอ้ตัวนั้นก็ตาย ผมคำนวณไปแล้ว อ้าวเฮ้ย มันไม่ตายวะ <laughs> โอ้โห อุตส่าห์คำนวณไว้ โอ้โห ทุกคนมา เรียบร้อย ผมว่าครั้งนี้คงไม่พุ่งผิด ไป ทำเวลาหน่อย โอ้โห ห้านาทีแล้วนะทุกคน ค่อนข้างจะเสียเวลานะ เมื่อกี้นี้ มันเพราะว่าเราพุ่งผิดนั่นเองนะครับ เออ ไป เราต้องรีบทำการ ตีมันเลยนะทุกคน ผมจะทำการแปลงร่างเป็นเผ่าวีสี่นะ เพื่อทำการแบบตีธรรมดาแล้วดูดเลือดนะ ผมจะยืนวัดกับพวกมันเลยนะ จะไม่หนีนะ ผมจะไม่หนีนะทุกคน โอเค ตอนนี้เราทำการ แปลงเป็นเผ่า วี สี่ แล้วนะ โอเค คนเราจะไม่หนีนะ เราจะยืนวัดเลยครับ โอ้ยมันทำเรากระเด็นว่ะ แบบนี้เราก็ตียากเลยนะครับ เราจะไม่หนีนะทุกคน เราจะไม่หนีนะ ดูดูเลือดเรา ก็ไม่ลดเลยนะ ถ้าไม่โดนสตันนะดูครับ เราจะไม่หนีนะ จะยืนบวกนะ ไม่มีอะไรเอาเราลงอีกต่อไป ไม่มีอะไรเอาเราลงอีกต่อไป โอเค เลเซอร์เองทำอะไรเราไม่ได้แล้ว ดูครับ เอามันนะทุกคน เราจะยืนบวกครับ เราจะไม่หนี เราจะเผชิญหน้า เณรน้อย ต้องโดน ไม่เป็นไรทุกคน ไม่เป็นไร เราดูเลือด ไม่เป็นไรทุกคน เราจะไม่หนีนะทุกคน เราจะตีมัน สุดความสามารถของเรา นี่ skill ด้วย นี่ หมัดอย่างเดียว เราจะไม่หนี มันแบบเตะเราออกไปเราก็จะไม่ออก เราจะบวกอย่างเงี้ยนะทุกคน โอ้ ไม่หนีนะทุกคน เลือดเราตอนนี้เผ่า วี สี่ เราก็ยังไม่หมดนะ เราจะยืนบวกเลย เอาเด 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 ผมว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ น่าจะใกล้แล้วล่ะ ผมดูจากทรงแล้ว ดูครับ หลบได้อะ โอ้โห ก็ตึง หลบเลเซอร์ระยะประชิดอะ ดู ดูครับ แล้วก็หวดไปนะครับ โอ้ พี่ว่าไง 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 เฮ้ย ไปไหน เออ นี่ไง มาดิ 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 เอ้ย ผมว่ามันอ่อนแรงแล้ว มันสู้เราไม่ได้แล้วเนี่ย นี่ไงทุกคน ตายเลย เป็นไงครับ โอ้โห ทุกคน หนึ่งพัน fragment เลยนะทุกคน เอาเรื่อง นะครับ ขอบคุณ กับหมัดแวมไพร์ของเรานะครับ เอาเรื่องจาก ไงทุกคน คลิปนี้เราทำภารกิจสำเร็จนะทุกคน หมัดแวมไพร์ ก็ตึงเหมือนกันเนี่ย แวมไพร์ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนดูครับ โอ้โห โคตรตึง นี่ไง หมัดแวมไพร์ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน เราก็ได้ fragment มา หนึ่งพัน เลยนะครับ โอเค แล้วทำการกลับมาที่เดิมด้วยทุกคน โอ้โห กลับมาสักไกลเลย โอเค ทุกคน คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เออ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ไลค์ กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วทุกคน เจอกัน